ก็ patch 6.0 นะครับผมมีไอเทมชิ้นใหม่เพิ่มเข้ามาประมาณ 4 ชิ้นนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะว่าไอเทมที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันมีความสามารถทำอะไรได้บ้าง หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกดีปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปร 12 12 แอด Line Clever Pay เพื่อดูโค้ดส่วนลด 100 บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด แล้วอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ด Kha'Zix ของผมสามารถใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีก และกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆ มูลค่ามากกว่า 30,000 บาท อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันล่ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลด เพื่อที่เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคน ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมอันนี้ก็เป็น patch 6.0 แล้วเนาะก็ตัวของ patch 6.0 เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรมาค่อนข้างเยอะนะครับผมรวมถึงกับการมาของไอเทมใหม่ด้วยนะ ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าไอเทมใหม่เนี่ยมันมีความสามารถอะไรได้บ้าง หรืออ่านแล้วยังไม่เข้าใจ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะแล้วก็จะพยายามอธิบายแบบให้เข้าใจง่าย ๆ แบบรวบรัดเลยนะครับผมก็มาเริ่มกับไอเทมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะครับผมไอเทมชิ้นนี้เนาะก็คือความสามารถนะครับผมเริ่มที่ตัวของ status ก่อน status นะครับผมจะให้พลังชีวิตอยู่ที่ 350 นะครับผมแล้วก็จะให้ตัวของเกราะนะ 40 หน่วย แล้วก็ได้รับเร่ง skill นะครับผมแล้วก็ความสามารถพิเศษของไอเทมชิ้นนี้นะครับผมนั่นก็คือเมื่อตัวละครของเราที่ออกไอเทมชิ้นนี้มาทำการใช้ CC นะย้ายตำแหน่งศัตรูนะจะทำให้ตัวละครของเรานะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 3 วินาที และทำให้เครื่องทำการใส่เครื่องหมายนะแปะเป้าหมายหรือสัญลักษณ์ไว้บนตัวของศัตรูนะครับผมแล้วไอ้เป้าหมายนั่นจะทำการลดเกราะศัตรูนะครับที่ทำการติดจากเอฟเฟกต์ความสามารถไอเทมชิ้นนี้เอาไว้ หากศัตรูนะครับผมตายในขณะที่ติดสัญลักษณ์นะครับผมไอเทมชิ้นนี้จะทำการเด้งทองให้ตัวของเรานะเป็นจำนวน 200 ถึง 300 เหรียญแล้วแต่ระยะเวลาของเกมนะครับผมแล้วไอเทมชิ้นนี้ก็ทำการแชร์เหรียญให้กับพันธมิตรของเราด้วยนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะแต่ว่า cooldown ในเรื่องของการแชร์เหรียญเนี่ยจะมีติด cooldown อยู่ก็คือทุกๆ 10 วินะครับจะใช้ได้1ครั้งนั่นเอง จึงไม่สามารถบาเบิ้ลทองได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถแรกๆนะ ก็แบบเจาะลึกนิดนึงก็คือไอเทมชิ้นนี้ เพื่อนๆอาจจะงงอยู่ว่าคือ Effect CC ย้ายตำแหน่งศัตรู Effect CC ย้ายตำแหน่งศัตรูเนี่ยเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะตัวนะครับผมเพราะว่า เขาบอกเจาะจงมาว่าเป็น Effect CC ย้ายตำแหน่งศัตรูแต่เขาไม่ได้พูดแค่ว่า CC เฉยๆ ถ้าเกิด CC เฉยๆเนี่ยก็คือตัวละครหลายๆ ตัวที่มีพวก stun slow หรือพวก charm ปกติเนี่ยก็จะสามารถออกตัวของไอเทมชิ้นนี้ได้เนาะแต่ถ้าเกิดนะครับผมเขาใช้คำว่าย้ายตำแหน่งศัตรูเนี่ยก็เพื่อนๆต้องนึกถึงพวกตัวละครที่มีความสามารถในเรื่องของการที่ โยกตำแหน่งของฝั่งตรงข้ามได้นะก็ยกตัวอย่างเช่นก็จะเป็นพวก support อย่างเช่นอลิสตาครับผมตัวของเทสหรือบิดแคร้งเป็นต้นนะครับผมบิดแคร้งเนี่ยเขามีความสามารถในเรื่องของการดึงฝั่งตรงข้ามเข้ามาใช่ไหมก็เป็นการย้าย position ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนเป็นการย้ายตำแหน่งศัตรูนั่นเองหรือตัวของเทสที่สามารถดึงเกี่ยวคล้ายๆกับตัวของบิดแคร้งแล้วก็เฟที่ทำการแบบกระตุกฝั่งตรงข้ามให้เปลี่ยนทิศทางการยืนอะไรอย่างนี้หรือตัวของอลิสตาที่มีความสามารถในเรื่องของการหม่งนะครับฝั่งตรงข้ามให้กระเด็นออกไปหรือกระเด็นกลับมาหาเราก็ไอเทมชิ้นนี้ก็จะเป็นไอเทมที่เหมาะกับพวกตัวละคร support หรือตัวละครที่มี CC ประเภทนั้นนะจริงๆก็มีอีกหลายตัวนะว่าจะเป็นตัวของ ไพนะครับผมแต่ว่า status เนี่ยมันไม่น่าออกให้ตัวของไพนะเพราะมันมีเกราะกับพลังชีวิตนะมันจะไปเหมาะกับพวกตัวละครอย่าง sup tank ซะมากกว่านะไอเทมชิ้นนี้เนาะก็ถ้าเกิดใครอยากจะออกหรือใครงงอยู่หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับออกให้กับพวกตัวละครที่มีความสามารถในเรื่องของการดึงหรือเปลี่ยนทิศทางศัตรูได้หรือพวกตอติรุสอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับผม status นะครับผมจะให้พลังชีวิตอยู่ที่350หน่วยได้นะครับผมเอฟเฟกในเรื่องของการฟื้นฟูเลือดนะบวก100นะแล้วก็มีต้านทานเวทอีก75หน่วยนะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือหลังนะครับผมไม่ได้รับความเสียหายเวทเป็นเวลา12วินาทีจะได้รับโล่ป้องกันเวทนะที่จะช่วยดูดซับความเสียหายเวท70ถึง180หน่วยแล้วก็บวกด้วย 10% จากพลังชีวิตสูงสุดนะครับก็ไอเทมชิ้นนี้ก็มันความสามารถที่เอามากันพวกตัวละครเวทแรงๆหรือพวกเวท poke หรือเวท burst ทั้งหลายเนี่ยยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกตัวละครประเภทแบบ นามินะครับผมพวกอาริพวกคาม่าอะไรพวกนี้เป็นพวกตัวละครที่มัน poke ๆนะครับผมอันนี้มันจะเหมาะกับพวกตัวละครสายแท้งนะครับผมที่หรือพวก support tank ที่ต้องเจอกับพวกตัว sup เลี้ยงพวก sup เวทเป็นต้นอะไรประมาณนี้เจอตัวอย่างพวกลักนะครับผมตัวของเซราฟีนอะไรพวกนี้ออกไอเทมชิ้นนี้มาก็จะสามารถเอามาป้องกันความเสียหายได้นะเมื่อแบบว่าถ้าเกิดเราโล่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยเวลาศัตรูจะ burst ใส่เรามันก็จะไปติดโล่ทำให้ตัวของเราเลือดไม่ลดนะแล้วเราก็ถอยห่างมาประมาณ12วินาทีโล่มันก็จะเด้งกลับขึ้นมาใหม่และถ้าเกิดเราออกให้กับตัวละครที่เป็นแทงแล้วก็มีพลังชีวิตสูงๆเนี่ยไอเทมชิ้นนี้นะก็จะให้โล่ป้องกันเวทที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมยิ่งมีเลือดเยอะโล่เวทก็ยิ่งเยอะตามนะเพราะฉะนั้นเหมาะกับพวกตัวละคร fighter หรือแทงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นไอเทมชิ้นนี้นะไอเทมชิ้นนี้มาราคาแค่900โกนะเป็นไอเทม support ชิ้นเล็กชิ้นใหม่ที่มาแบบว่าไปต่อยอดเป็นไอเทมชิ้น support ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ก็ความสามารถนะครับก็คือให้พลังชีวิต100หน่วยแล้วก็เร่ง skill 10หน่วยแล้วก็อัตรานะครับผมบวก 5% ในเรื่องของพลังการ heal และโล่ป้องกันก็ออกมาให้พวกตัวละคร sup เลี้ยงเป็นต้นนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราออกไอเทมชิ้นนี้มาเนี่ยต้นเกมเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในเรื่องของการที่เพิ่มนะเอฟเฟกในเรื่องของการ heal หรือการให้โล่ให้มันรุนแรงยิ่งขึ้นอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นตัวของโซโลคาแล้วออกไอเทมชิ้นนี้มา900โกนะเราก็จะ heal แรงขึ้นนิดหน่อยนั่นเองประมาณ 5% นั่นเองนะครับผม มาก็จะเป็นไอเทมนะครับผมรองเท้านะครับผมเป็นไอเทมที่ใครหลายๆคนอาจจะงงว่าความสามารถมันทำอะไรได้นะก็เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายแบบคร่าวๆให้เข้าใจได้ง่ายๆกันนะครับผมก็คือไอเทมชิ้นนี้เราต้องมีรองเท้าชิ้นใหญ่ก่อนแล้วทำการอัปเกรดเป็น Enchant นะครับผม ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะครับก็คือตัวละครเนี่ยที่ออกไอเทมชิ้นนี้มาจะได้รับเอฟเฟกต์นะครับผมเป็น Blue Dream เนาะเป็นเวลาทุกๆ8วินาทีนะครับผมการ heal นะครับผมหรือการให้โล่นะครับกับพันธมิตรของเราจะทำการให้ buff นะครับผมฟองสบู่แก่เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมเป็นเวลา3วินาทีนะครับผมและทำการสุ่มนะครับผมเอฟเฟกต์ออกมา2รูปแบบนะครับผมเอฟเฟกต์แรกนั่นก็คือจะทำการลดความเสียหายครั้งถัดไปที่ได้รับลงเป็นเวลาไม่ใช่เป็นเวลาเป็นความเสียหายตั้งแต่70จนถึง140นะครับในขณะที่ตัวของเอฟเฟกต์นี้ทำงานอยู่หรือเอฟเฟกต์ที่2นะครับผมนั่นก็คือจะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปนะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูได้รุนแรงขึ้นเป็นโบนัสความเสียหายเวท 20-90 หน่วยนั่นเองก็คือไอเทมชิ้นนี้มันจะเป็นไอเทม enchant สำหรับตัวของ support นะครับผมเป็นพวก sup เลี้ยงอย่าง ตัวของนามินะครับผมหรือตัวของคาม่าเซราฟีนหรือรักนะครับผมที่ออกมาเล่นเป็น sup โซน่าอะไรพวกเนี้ยสามารถออกมาให้ได้นะก็คือพอเราทำการ heal ให้เพื่อนนะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วพอทำการใช้ความสามารถของ enchant นี้มันทำการสุ่ม buff ให้นะจะเป็น buff ที่ลดความเสียหายจากศัตรูหรือศัตรูโจมตีใส่เราได้เบาลงอะไรประมาณนี้หรือจะเป็นความสามารถที่ทำให้เราโจมตีใส่ศัตรูได้รุนแรงขึ้นเป็นโบนัสความเสียหายเวทนั่นเองก็จะประมาณนี้นะสำหรับไอเทมรองเท้านะซึ่งส่วนตัวผมยังไม่ได้ไปลองใช้นะครับผมแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นคนออกเยอะสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวของ รองเท้าชิ้นนี้นะครับผมแต่มองว่า เป็นไอเทมที่ดีอยู่แต่มันจะเอามาเสี่ยงดวงในเรื่องของการที่สุ่มความสามารถบางครั้งอาจจะอยากได้ damage แต่มันได้ไปความสามารถในเรื่องของการลดความเสียหายอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สถานการณ์นะถ้าเกิดผิดจังหวะนิดหน่อยก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปออกตัวของพวกเวลหรืออะไรมากัน skill อาจจะมีประโยชน์กว่านะส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะครับผมแต่ก็ใครที่ลองเล่นดูแล้วแล้วมองเห็นความโกงของมันก็มารีวิวนะครับผมความเกรียนของไอเทมชิ้นนี้ได้นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะนี่ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆของไอเทม4ชิ้นนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาสู่เกม WildRift Patch 6.0 นะครับก็เป็นไอเทมที่เอามาต้านทานเวทซะส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะเป็นของ support เนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้นะโอ้เจ็บคอมากเลยครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปนอนพักก่อนนะไม่ไหวนะครับเจ็บคอ